ไปเราจะไปใส่บาตรกันเด็กๆนะคะ ยามเช้าๆไปแล้วไปแล้ว พาสิมาบ่ล่ะ ไป เด็กๆไปใส่บาตรนะคะ ยามเช้า มาพี่ไปยังคุณ ตังอยู่พี่ตังตัง โชคเอ้ยไก่เพิ่นเด้อนั่น โชค โชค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  โอ้ยโชค ไปไล่ไก่เพิ่นโอ้ยหนอ พอตะได้ไล่เก่า ไม่รู้ว่าพระอาจารย์จะมาหรือเปล่านะคะฝนลิ่นมื้อนี้ มาหอดก็มักโพดมองนี่มา <laughs> โอ้ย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  เช้าเช้านะคะเด็กๆ
มามามาพี่ เอามาเล่นพี่น่ะ
เอามาเล่นพี่เอามาเล่นพี่
ผม มาพี่ มามา มาอยู่มา
อากาศครึ้มนะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝนตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เฮ้ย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  อย่างพอมีของดี <laughs> เล่นไปเล่นมาพอมีของดีตีล่ะฮะ มาหาขอกินก่อน เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ยา ไอ้ ออกเด้อ ออกเด้อ รอ รอลอยแล้วหุ่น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  รอลอยพี่น้อง ไอ้ยา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มวนคักเลย ดากโดดแล้วพุ่นดากโดดแล้ว เฮ้ยตัวยังวะตัวยังวะ ตัวยังน้อนั่น
มันเป็นมันผ่าเลย
บ่
มาพี่เออเออ
ไปแล้วไปแล้ว <laughs> ไปแล้วพุ่น ไปแล้วไปแล้ว <laughs> เออถือมาถือมาเออเออเออ เอิ้นบ่มาแล้วลูกสาว มวน ปลาแตกหมด เจ็บมาเจ็บมา เออเออเออ ออกเดิมไม่ใช่ เจ็บเจ็บมาบ่ล่ะ บรรยากาศยามเช้านะคะวันนี้ฝนตกฝนลิ่น บ่แห้งดอกพี่น้อง เพราะแต่เปียก เปียกพื้นเนาะค่ะ เฮ้ย รอพระอาจารย์นะคะบ่ฮู้ว่าสิมาบ่มื้อนี้ เพราะว่าอากาศครึ้มนะคะ ยังอยู่วัดเพิ่นมีงานติบ่แม่นอยู่วัดนะ
ไปเก็บ เก็บมา
อืม
เก็บมา
เออเออตังมาแล้ว
เก็บ เก็บ เก็บมา เก็บ มา
อ่าถือมาถือมาถือมาเออ เออถือมาถือมา ฮะ ถือมาหาตังค์ ไอ้ ออกเด้อท่องออกเด้อท่อง <laughs> ส่วนต่างไปเล่นน้ำ ไปเล่นน้ำอุ้มบอ ไปเล่นในอุ้มบอ เฮ้ยเฮ้ย สนุกมากเลยนะคะคุณคุณ ยำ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 อยู่เด็กหน่อย สิมาบ่ละมื้อนี้ จักโมงอ่ะ ยันแต่อากาศครึ้ม สิเจ็ดโมงอ่ะ เฮ้ย มารอใส่บาตรนะคะ แต่ว่าพระอาจารย์ยังไม่มานะคะ อากาศครึ้มด้วยวันนี้ มีจิตนิมนต์บ่ เออ
ตั้งตั้ง
ตั้ง เอ้ย
โอ้ ไม่ใช่อะไรเยอะจังกัน ซื้อกัน
อันนั้นนั่นตังเครียดแล้วไปแล้วนี้แล้ว
เฮ้ย
เอาไปอยู่น้ำแล้วตังมา
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ ตังไปอยู่น้ำแล้ว เกือบแล้วตังเกือบแล้ว
นี่อะไรเลย โยนเทโยนถือกัน ไปเลยบ่อยู่แล้วไปไปนั่น
ตังไปอยู่แล้ว
นั่น นี่เลยตัง ว่าฝนตกถูกบ่มาว่าเฮ้ย เอ๊ะ
ไอ้ เล่นม่วนพูน ตังนี้ก็บ้านแล้วตัง นี้ก็บ้านแล้ว
นั่นไม่เคลียร์พอยังอีก
เออตึกพ่อใหญ่หัวพ่อใหญ่อูดแล้วเธอ ตึกหัวพ่อใหญ่อูดแล้วไอ้ยา โอ้ย
นี่หมดเลยเห็นบ่
ตังกันนี้หมดแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ็ดหยังล่ะนั่น
ถอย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  ถอย ถอย ถอยมา
หืม
มาไปเลย
บ่มาแล้วว่าสิบโมงแล้ว
เออ
ตัง ฮะฮะ อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกเด้อออกเด้อสิตีเขาอีกเฮ้ยเฮ้ย อืมตังสิกล้ามาไก่น้ำบ่ตังยัน เออ <laughs> โอ้ยถาม ถามคุณนาย เฮ้ย ถามคุณนายแล้ว เพิ่นบ่มาแล้ววะมื้อนี้ อืม อากาศครึ้มไปเฮากลับบ้าน
มา มามา มา
พระอาจารย์ไม่มานะคะ กลับบ้านกลับบ้านแล้ว
มามา มา
ยังบ่อยากกลับอีกโอ้ย
มา พอแล้ว มา
พอแล้วพอแล้วกลับบ้านกลับบ้าน
มามา มา มาไป
ไอ้ โอ้ย บ่อยากกลับบ่อยากกลับเด็กน้อยบ่อยากกลับแล้วพี่น้อง ตังออกเด้อ เออ มวนแห้งถ้าได้มาอยู่หมองนี้
ติดคอเขาบ่ล่ะ
โทรเขาเลยนั่น ป้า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 
เฮ้ยเฮ้ยพี่